สวัสดีครับ มื้อนี้มารีวิวนะครับโรตารี่เก่านอกเก่าไทยนะครับ อ่าชุดนี้มี สิบเก้าตัวนะครับ ขายเหมาทั้งหมดเลยครับ สิบเก้าตัวครับ เดี๋ยวพาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามีขนาดจักเม็ดแน่นะครับ นี่ครับมีทั้งเก่านอกเก่าไทยนะครับ แบบตามสภาพนะครับ ตัวนี้ขายเหมานะครับ สิบเก้าตัวครับ สิบเก้าตัวนะครับ เก่านอกเก่าไทยมีตาสร้างอยู่เม็ดหกสิบสอง สองตัวนะครับ นะครับ ด้านหลังครับแล้วนี่เป็นโชคชัยเม็ดแปดสิบฮอเวิร์ดนะครับสองเม็ด <coughs> แล้วก็เป็นสยามอิมพลีเมนต์มรกตนะครับนะครับมรกตแล้วก็พวกเกานอก แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ่มีหัวกะโหลกนะครับ ตัวเดียว ตัวอื่นมีหัวกะโหลกหมดนะครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวมารีวิวแต่ตัวด้านหน้าเลยอ่าตัวด้านหน้านี้นะครับ ตัวด้านหน้านี้เป็นเม็ดห้าสิบนะครับ เม็ดห้าสิบ เม็ดหกสิบนะครับ แล้วก็เม็ดห้าสิบเม็ดห้าสิบนะครับ เม็ดห้าสิบเม็ดห้าสิบอ่านะครับมีเม็ดหกสิบอยู่หกตัวนะครับ เม็ดหกสิบอยู่หกตัวสองเม็ดตัวหนึ่งนะครับ เม็ดแปดสิบสองตัวนะครับ แล้วก็เม็ดสี่สิบห้าสองตัวครับ เม็ดสี่สิบห้าสองตัวนอกนั้นจะเป็นเม็ดห้าสิบทั้งหมดเลยครับ รวมทั้งหมดสิบเก้าตัวนะครับ สิบเก้าตัวตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แสนสี่นะครับแสนสี่นะครับมีสิบเก้าตัวครับ สิบเก้าตัวนะครับอยู่แสนสี่ครับผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับราคาต่อรองกันได้นะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับถ้าเหมาหมดครับโอเคครับผู้ใดสนใจแวะมาเบิ่งสินค้าก่อนได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับครับผู้ใดสนใจแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับโอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ